สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเข้าสู่channel พิชาและพีครับ ผมตองตองอาจารย์ตองคมา tarot นะครับ หรืออาจารย์ตอง gpysy เปิดกรรมนะครับผม เข้าสู่การทำนายดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เข้าสู่การทำนายดวงนะฮะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไปชาร์จพลังให้กับตัวเองมา แล้วก็ ติดคิวด้วยนะครับ ก็จะมีดูดวงส่วนตัวบ้างนะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดที่แอดมา มาดูดวงส่วนตัวเนี่ย ช่วงนี้ก็พยายามเคลียร์ให้อยู่นะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ เนื่องว่า เอ่อ ผมก็ต้องตามลำดับให้นิดนึงนะครับ แล้วก็การทำนายนี้นะฮะ ไม่ใช่การทำนายที่ดูดวงไปในดวงใคร เอ่อ ส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ อย่าคิดเครียดมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็สิ่งไหนที่ดีนะครับ ก็รับพลังบวกไปนะครับ แต่ว่าถ้าสิ่งไหนมันรู้สึกว่าน่ากลัวนะครับ หรือว่ากังวลใจนะครับ ก็ฟังไว้ให้มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนสติ หรือว่าผมเล่านิทานให้กับตัวคุณฟังละกันนะครับ การทำนายนี้จะพูดทั้งการงาน การเงินสุขภาพ แล้วก็ความรักนะครับ แล้วก็แนะนำในส่วนของเรื่องเกร็ด การทำบุญให้กับตัวคุณด้วยนะครับผม แล้วก็การทำนายนี้นะฮะ ฟังได้ทั้งลัคนาราศีนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับที่ดาวจันทร์สถิตอยู่ใน ราศีไหนลัคนาไหนก็ลองฟังได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเค เรามาเริ่มต้นในการทำนายดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลยดีกว่านะครับผม โอเค สวัสดีครับ สวัสดี ชาวลัคนา ราศีกันย์นะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายนจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ ประจำเดือน ขอโทษที ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะฮะ กัน Temperance The Fool ครับ Prince of Wands Ten of Swords Six of Wands King of Pentacles The Tower ครับ Three of Pentacles Four of Pentacles The Stars จบสวยนะ ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ นะครับ อินโทรให้เลยนะครับ อ่ะ ใน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศี กัน นะครับ เอ่อ ไพ่เมเจอร์คณามา หนึ่ง สอง สาม สี่ใบเนี่ยนะฮะ ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีกันอาจจะได้เกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีธนู นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะเป็นคนลัคนาราศีกุมนะครับ อาจจะเป็นคนราศีธาตุไฟก็ได้ เมษสิงห์ธนู หรือว่าอาจจะเป็นคนลัคนาราศี ธาตุลมนะครับ ก็จะเป็นเมถุนตุลกุมนะครับ แต่ว่าจะเน้นไปที่ลัคนาราศีกุมเป็นหลักนะครับ แล้วก็ราศีธนูเป็นหลักนะครับ ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมมองว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อะไรบางอย่าง เกิดขึ้นกับคุณ แต่ว่ามันจะไปในทิศทางที่มันดีขึ้น ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าสบายอกสบายใจมากขึ้นกับสถานะ หรือว่าเรื่องที่คุณกำลังเผชิญอยู่มาก่อนหน้า นะครับ สิ่งที่คุณ เผชิญกับเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้กระทบจิตใจ ตัวคุณ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องความรักนะครับ แต่ว่าผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องความรักกับงาน เป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่จะโดดเด่น ทางด้านเรื่องการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ ลัคนากันราศีกันครับผม การงานของคุณมีแนวทิศทางที่อาจจะยกย้าย ตำแหน่งในส่วนของหน้าที่การงานของคุณนะครับ หรือว่า ย้ายถิ่นฐานนะครับ ที่คุณรับผิดชอบอยู่ นะครับ อาจจะเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้ ได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ งานอาจจะต้องรับผิดชอบมากขึ้น แต่เงินก็ได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน ให้สบายใจไว้เถอะว่าได้เงินมากขึ้น แล้วก็ผู้ใหญ่นะครับ ให้การสนับสนุน ดี มากๆเลยนะครับ แต่ตัวคุณเองก็ต้องปรับเปลี่ยน พยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ให้มากเช่นเดียวกัน ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณต้องพยายามเรียนรู้ พยายามวางแผนงานให้มากขึ้นกว่าเดิม เพื่อจะได้ประสบความสำเร็จในส่วนของเรื่องหน้าที่การงานที่คุณรับผิดชอบอยู่ และ เอ่อ เคลียร์ เมื่อมีงานที่ มันก่อนหน้า หรือว่างานที่เป็นดินพอกหางหมู คุณควรที่จะต้องเคลียร์ให้จบ ให้เร็วที่สุด อย่าทำงานแล้วดอง ไว้ให้มันเป็นชนักติดหลังตัวคุณไป นะครับ ถ้าอยากจะเริ่มต้นใหม่อะไรให้มันสวยๆงามๆนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้เลย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับคำชื่นชมจากทางผู้ใหญ่ ว่าผลงานคุณโดดเด่นมากๆ หรือว่าบางทีบริษัทคุณงานที่คุณรับผิดชอบ เอ่อ อาจจะส่งคุณไปเรียนในส่วนของเรื่องภาษา หรือว่าไปพัฒนาศักยภาพอะไรบางอย่างกับตัวคุณก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะ แล้วก็ เอ่อ ใครนะครับที่ตกงานมาก่อนหน้า มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบบปังๆ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียว และใครที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหมือนตัดสินใจออกจากงานมา แล้วมาเริ่มงานที่ใหม่ แล้วเหมือนตกงานอยู่อยู่ช่วงเคว้งคว้างอยู่แป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวคุณก็ได้งานละ ผมมองว่าคุณ ค่อนข้างที่จะเก่ง แล้วก็โปรไฟล์ค่อนข้างที่จะโอเค คุณ present ตัวเองออกมาได้ คนรอบข้างหรือว่าบริษัทที่ คุณไปสมัคร เขาก็รู้สึกว่า เออ คุณมีศักยภาพ เขามองเห็นศักยภาพในตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เอิ่ม ในส่วนของเรื่องงานผมไม่มองว่าตัวคุณมีอะไรที่น่าเป็นห่วง นะฮะ คุณเอาตัวรอดได้ แต่ตัวคุณเองต้องพยายามที่จะ เรียนรู้นะครับ อะไรใหม่ๆให้มากขึ้น กว่าเดิมเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าทำงานแบบขอไปที ทำงานแบบผ่านๆ ลวกๆ คุณต้องเต็มที่กับงานคุณ นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถามว่าเหนื่อยไหม ก็ไม่ได้เหนื่อยหนักหนาสากรรจ์ขนาดนั้น ไม่ได้ลากเลือดขนาดนั้น นะครับ คุณแต่ว่างานมันอาจจะต้องอาศัยการ วางแผนให้มากขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเอง ใครที่ทำงานแล้วเหมือนเหมือนทำงานแบบไม่เคยวางแผน ทำงานแบบไปเรื่อยๆก่อนหน้า ในปีนี้คุณจะต้องวางแผนมากขึ้น รับผิดชอบมากขึ้น ใครที่ทำงานแล้วเป็นเฮด คุณอาจจะต้องดูแลลูกน้อง มันจะมีลูกน้องที่เหมือนพอรู้ว่าคุณเข้ามาเป็นหัวหน้าเขาแล้วแบบ อาจจะไม่ชอบ เวที่คุณทำงาน อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่แบบเหมือนลาองลาออกอะไรอย่างเงี้ยไปนะครับ แต่ว่า คนที่อยู่ ก็จะเป็นคนที่ทำงาน อยู่กับคุณแล้ว ผลงานดี มากพอสมควรเลยล่ะ แต่ตัวคุณเองก็ต้องโคชชิ่ง สอนงาน หรือทำให้เขาเห็นว่า คุณมี potential ที่ เขา สามารถที่จะ ยึดคุณ เป็นเสาหลักของงานนั้นได้เช่นเดียวกัน อันนี้เอาใจช่วยนะครับในส่วนของเรื่องงาน ในส่วนของเรื่องการเงิน ชาวลัคนาราศีกันย์ ค่อนข้างโดดเด่นในส่วนของเรื่องการลงทุน ท่านใดที่จะลงทุน ทำธุรกิจอะไรก็ตาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดดเด่นมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเล่นเหรียญคริปโต นี่ ปีนี้โดดเด่นมากๆเช่นเดียวกัน นะครับ หรือว่าจะเอาไปลงทุนในส่วนของเรื่องการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับ โดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับ ท่านใดที่มีเกณฑ์การกู้ซื้อบ้านนะครับ หรือว่าซื้อคอนโดนะครับ หรือว่าซื้อรถนะฮะ ผ่านฉลุยแน่นอนนะครับ คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปเคลียร์สะสางหนี้สินที่คุณมีอยู่นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ จะมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณได้เคลียร์ได้จบได้สะสางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นชนัก สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันติดค้าง คุณจะได้จบ อะไรหลายๆอย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดีใจด้วยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ คุณตัวคุณเองก็ต้องแบบเต็มที่ แล้วก็ เอ่อ ใฝ่ในส่วนของเรื่องสิ่งที่คุณอยากจะได้มีความมุ่งมั่นเช่นเดียวกันนะครับ เอ่อ มีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อของสวยๆงามๆนะครับ ของประทินอะไรบางอย่างให้กับตัวเองเช่นเดียวกันนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณจะได้ท่องเที่ยวมากขึ้น ได้หาโอกาสได้ไปพักผ่อนหย่อนใจ มีอะไรหลายๆอย่างที่คุณได้ปลดปล่อย พักผ่อนดีทีเดียวนะครับ อืม เอิ่ม ในส่วนของเรื่องสุขภาพ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์นะครับ เอ่อ ปวดหลัง <laughs> ชัดเจนนะครับ ปวดหลังค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว บางท่านอาจจะมีปัญหาในส่วนของพวกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์การผ่าตัดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านใดที่ไม่ได้มี เอ่อ ประกันนะครับ ก็ควรที่จะทำประกันสำรองไว้หน่อยนะครับ ก็จะดีเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะไม่ได้ไปเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายเกิดขึ้น ภูมิแพ้จะมีอาการกลับมากำเริบนะครับ ระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้หนักหนาสากัน เป็นๆแป๊บๆหายๆนะครับ ก็คือทานยาเมนเทนไว้ก็ได้นะครับ เอ่อ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณค่อนข้างที่จะเหมือนบางทีทำอะไรแล้วมันอ่องๆอ่ะ ทำอะไรแล้วมันไม่มีสติบ้างในบางครั้ง ควรที่จะพักผ่อนให้มันเพียงพอ หรือทำอะไรให้มันมีโฟกัส มีสติอยู่กับตัวเองมากๆนะฮะ ที่ ที่จะทำให้เหมือนตัวเองเนี่ยอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับร่องกับรอยให้มากที่สุดนะครับ บางอย่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงประมาณปลายปลายปี จะมีเรื่องบางอย่างที่มันกระทันหันไม่ทันที่คุณจะตั้งตัว แล้วตัวคุณรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะช็อกกับตัวคุณอยู่พอสมควร หรือเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่ทันคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อ เผื่อใจอะไรบางอย่างไว้บ้าง เตรียมใจบางอย่างไว้บ้าง จะได้ไม่ เอ่อ รู้สึกแย่กระทันหันในช่วงนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน เอิ่ม ในเรื่องสุขภาพเนี่ย ผมมองว่าระมัดระวังให้มากที่สุดก็คือเรื่องหลังนะครับ ถ้าท่านใดที่ขับรถเยอะๆ หรือว่า เอ่อ ใช้ชีวิต โลดโผนโจนทะยานเนี่ยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็คือต้องระมัดระวังกระดูกกระเดี่ยวของตัวเองนิดนึงนะครับเพื่อจะได้แบบเออไม่หนักหนาสากันมากมายนักนะครับอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะ แล้วก็เอ่อ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ต่อมาในส่วนของเรื่องความรักกันบ้างความรักสำหรับคนโสดที่เป็นคนลัคนาราศีกัน อืมปีนี้นะครับก็จะ ก่อนหน้าเนี่ยคุณอาจจะ เลิกราในส่วนของเรื่องความรัก นะครับของคุณไปแล้วก็ปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น นะครับก่อนหน้าคุณอาจจะมีคนรักแล้ว เลิกรากระทันหัน หรือ เลิกรากันด้วยจบกันไม่ค่อยสวย นะครับแต่ถามว่า เอ่อเขามาส่งมาส่องอะไรคุณอยู่ไหม มีมาส่องนะ มีมามองดูมาแอบดู เลิกกันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันต้องเป็นพันธะบางอย่างร่วมกันนะครับ เอ่อคุณอาจจะได้โอกาส จบ อะไรบางอย่างกับเขาไปแล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ของคุณจะเป็นในทิศทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิม คุณอาจจะได้เจอคนที่อายุมากกว่า หรือมีอายุที่ต่างกันอาจจะเป็นเด็กกว่าที่ที่ต่างกันอย่างชัดเจน แล้วก็เอ่อ ค่อนข้างที่จะ คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอาใจใส่คุณ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับดีทีเดียวเลยล่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่แบบเออยังบอกว่าไม่มีใครยังโสดแบบโสดสนิท ผมมองว่า ยังไงเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณจะมีคนที่เข้ามา อย่างชัดเจนแล้วทำให้ตัวคุณรู้สึกดีขึ้นในส่วนของเรื่องความรัก ได้มีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยกับเรื่องความรักที่มันกำลังจะได้เผชิญ คุณจะได้อาจจะได้เจอคนใช้เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะครับ แต่บางทีถ้าคุณเลือกที่จะโสดคุณก็จะโสดอย่างมีคุณภาพ มีความสุขกับ สถานะที่เป็นอยู่แฮปปี้กับสิ่งที่เป็นอยู่ ได้กินได้เที่ยวได้ไปพักผ่อนตามใจที่ ที่คุณอยากจะทำนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวในส่วนของเรื่องความรักของตัวคุณนะ ก็โอเคเลย ท่านใดที่ความรักสำหรับคนที่ มีสถานะ คลุมเครือสถานะไม่ชัดเจน ปีนี้ก็จะเริ่มได้ชัดเจนแล้วแหละ นะครับจะได้แบบเออเปิดเผยละว่าคนคนนี้เป็นแฟนฉัน แล้วก็ศึกษากันได้ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียว บางคู่มี plan ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างร่วมกัน ได้ลงทุนอะไรบางอย่างร่วมกัน ถือว่าเป็นการ step ในส่วนของเรื่องความรักของคู่คุณได้อย่างดีนะครับ เอ่อ บางทีตัวคุณเองเป็นฝ่ายที่อยากจะกระตือรือร้นในส่วนของเรื่องความรักนะ แต่ตัวคุณเองก็ยัง มันอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังมีความรู้สึกว่าลังเลอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ ทั้งๆที่มีความหวานชื่นรื่นรมย์กันเต็มที่ล่ะ ผมบอกได้เลยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณจะได้เจอคนที่เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นเนื้อคู่ แหมจะบอกคู่เวรคู่กรรมเดี๋ยวก็จะน่ากลัวเกินไป คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าศีลเสมอกันกับตัวคุณ ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ความรักของคุณ คนคนนี้จะเข้ากับคนในครอบครัวของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็บางทีมันอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะครับ ก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เล่นผ่านทางโซเชียลแล้วได้พบเจอกันนะฮะ ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียว แล้วก็สำหรับท่านใดที่ความรักสำหรับท่านใดที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ เอิ่ม ความรักของคุณผมมองว่าใน ในช่วงปีนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว บางคู่มีแพลนที่จะซื้อบ้านร่วมกัน ทำอะไรบางอย่างร่วมกัน บางคู่มีเกณฑ์การอยากจะมีลูกร่วมกันเนี่ยชัดเจนเลยไพ่ขึ้นมาหมดเลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้น ท่านใดที่อยากจะมีลูกมีบุตร มีเกณฑ์ที่จะมีนะครับ และการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างทำให้ หรือเมื่อคุณคบกับเขาแล้ว หรือว่าคนในครอบครัวของคุณเนี่ยมันมีคบกันแล้วเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับ แต่ว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันก็อาจจะมีเรื่องที่หนักอกหนักใจอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นในส่วนของเรื่องการงาน แล้วคุณก็เอ่อเหนื่อยๆเหน็ดเหนื่อย หรือว่าอาจจะเป็นแฟนคุณเองเนี่ยแหละที่เหน็ดเหนื่อยในส่วนของเรื่องการงานของคุณ จนบางทีมันคลาดการสื่อสารกัน ก็คือควรที่จะมีการพูดคุยในส่วนของเรื่องสถานภาพที่มันเป็นอยู่ในส่วนของการใช้ชีวิตของคู่คุณด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่เรื่องความรักสำหรับที่แบบเลิกลากันไปแล้วนะครับ แล้วก็ยังรอให้เขากลับมา ผมมองว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่กลับมายาก เพราะว่าจบไม่ค่อยสวย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ โอ้โห ไพ่ขึ้นมาซ้ำเลย จบไม่สวย ทั้งๆที่มีความรู้สึกบางทีอาจจะนึกถึงเขาอยู่บ้าง อยากจะให้เขากลับมาง้อ อยากจะให้เขากลับมามองเราบ้าง แต่ถามว่าเขากลับมามอง เขากลับมาส่องเราไหม เขามามอง แต่เขาก็ยังหาลู่ทางที่จะสื่อสาร หาความกล้าอะไรเงี้ยกลับมาไม่ได้ แต่ด้วย Six of Swords โผล่ขึ้นมา Move on เถอะ ปล่อยให้มันเป็นอยู่ The Fool มายืนยัน และยังเป็น Ten of Swords โผล่ขึ้นมา การจบครั้งนี้ถือว่าเป็นการจบที่สมบูรณ์ ไม่ควรที่จะกลับไปรื้อฟื้น สิ่งที่คาดหวังที่จะให้เขากลับมา บางทีคุณสองคนอาจจะมีหนี้สินอะไรบางอย่างร่วมกันคากับไว้ แต่ว่ามันก็จะได้จบสิ้นแล้วแหละ Ten of Swords โผล่มาทั้งสองใบเลยนะครับ ก็น่าจะจบสิ้นกันอย่างนี้อย่างทีเดียว Six of Swords โผล่มาปล่อยเขาไปเถอะ เริ่มต้นใหม่ได้แล้ว Move on นะครับ แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน ถ้ามีคนใหม่ มีคนเข้ามา ควรที่จะอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบปากบอกเลิกละ แต่ยังไปนั่งส่องเฟซเขา ไปนั่งส่อง Instagram เขา ไปนั่งส่องอะไรที่แบบมันระลึกถึงเขารูปในอดีตอะไรอย่างเงี้ย คุณควรที่จะ move on ได้ละนะครับคำแนะนำในส่วนของเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกัน Let go of control issue นะครับ บางทีต้องปล่อยให้สถานการณ์อะไรบางอย่าง มันเป็นไปอย่างธรรมชาติบ้าง อย่าไปยึดติด อย่าให้มันเป็นสิ่งที่คุณแบบเหมือน เอ่อ อะไรบางอย่างที่ตัวคุณเองอ่ะ มันบางอย่างมันไม่สามารถ control ได้ ให้มันเป็นไปอย่างธรรมชาติ <coughs> ให้มันเป็นไปอย่างที่มันเป็นไปจะดีที่สุดนะครับ ในส่วนของเรื่องความรักของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พยายามใช้ธรรมะเข้ามาข่มจิตใจของตัวคุณนะ จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด มุ่งหน้าสายมูเตลูก็ได้นะครับ แล้วก็พยายามฟังใจตัวเองให้มากที่สุด อย่าเหมือนฟังเสียงนกเสียงกา มันจะมีคนที่พูดนู่นพูดนี่ เมานู่นเมานี่ธรรมดา หรือว่ามันอาจจะมีคำอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายอกสบายใจเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามใช้สมองให้เยอะๆในเรื่องการคิดการอ่านจะทำอะไร อย่าเหมือนฉุกละหุกตัดสินใจ ทำอะไรแล้วเหมือนใจร้อนกับทุกสิ่งทุกอย่าง การเซ็นสัญญา การทำธุรกรรมอะไร ตรวจทานเอกสารให้ดีๆ อย่ารีบนะครับ แล้วก็เข้าวัดเข้าวา สวดมนต์ไหว้พระ ทำรักษาศีลให้มันดีให้มากที่สุด ก็จะดีกับตัวคุณนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมแนะนำอย่างแรกเลยนะ ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับ แรกเลย อย่างที่สอง หาโอกาสไปบริจาคเลือดนะครับ ทำบุญลงศพนะครับ หรือว่าถวายผ้าห่อศพนะครับ เอาตามที่คุณสะดวกนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เดินทางไปในส่วนของต่างจังหวัดต่างที่ต่างแดนไปทำบุญซะนะครับ แล้วก็ทำบุญในส่วนของผู้การบูรณะเมรุนะครับ บูรณะการสร้างวัดสร้างสถานที่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ให้มันมันมันดีขึ้นนะครับ ก็จะยิ่งดีเสริมดวงชะตาให้กับตัวคุณ แล้วก็ท่านใดที่ศรัทธาในส่วนของเอ่อพระตรีมูรติหาโอกาสไปไหว้นะครับ แล้วก็พระแม่ลักษมีนะครับ จะเสริมดวงชะตาให้กับตัวคุณค่อนข้างมากเลยทีเดียวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ถ้าตรงไงเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ มีอะไรลองคอมเมนต์กันเอ่อที่คอมเมนต์บ็อกซ์ด้านล่างก็ได้นะครับ อยากฟังความคิดเห็นจากทุกๆท่านเหมือนกัน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ